วันนี้วันพระนะคะ อยากส่งพลังพลาบุญนี้ให้กับกัลยาณมิตรและลูกศิษย์ทุกผู้นะคะ หลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ จนบางครั้งถึงกับงงว่ามันเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ยังไง มีสารพันเรื่องราวที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตเราค่ะ มีคำถาม ทำไมชีวิตจึงต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเจอด้วย ทำไมชีวิตจึงต้องพบเจอเรื่องท้าทายไม่จบไม่สิ้น ทำไมชีวิตจึงต้องพบผู้คนที่เหมือนจะจริงใจแต่ก็ไม่ใช่ ทำไมชีวิตจึงต้องพบเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดมากมาย ตลกนะกับชีวิตใช่ไหม จะมีอะไรให้คิดให้จัดการอยู่เสมอเลย บางทีก็ตลกไม่ออก เพราะน้ำตามันมาบังหน้าก่อนความขำ แต่บอกกับตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เจอคือสิ่งที่เหมาะสมกับเราแล้ว เพราะทุกอย่างไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญค่ะ เคยทำไว้จึงต้องพบเจอ และโปรดอย่าถามว่าเมื่อไหร่ ทำไว้ตอนไหน คำตอบที่ได้อาจคือความว่างเปล่า เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้าเชื่อในกฎแห่งกรรม ก็จงยอมรับและสิโรราบกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมีแต่ เพราะว่าถ้าแต่กับเรื่องราวที่กำลังพบเจอ มีคำว่ามาแล้วเหรอ กับสิ่งที่ทำเอาไว้ ถึงเวลา มีคำว่าแล้วเหรอ กับสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ ถึงเวลาต้องจัดการแล้วสินะ เข้าใจยอมรับ และปรับใจแก้ไข ด้วยจิตใจที่ยกระดับขึ้นนะคะทุกคน ไม่ว่าจะต้องเจอต้องพบกับอะไรก็ตาม ทุกอย่างมันก็จะต้องผ่านไปอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะผ่านไป เราจะจัดการแก้ไข ให้เป็นไปในรูปแบบไหน ก็แล้วแต่ใจของเราจะคิด จะตัดสินทำในสิ่งนั้นๆ ทำทุกอย่างให้เต็มที่ แก้ไขทุกอย่างให้ได้ดีที่สุดตามสติปัญญา แล้วผลที่ออกมาจะเป็นเช่นไร ก็ไม่ได้ ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วค่ะ วางใจว่าทำดีที่สุดแล้ว ทำทุกสิ่งในแบบที่ต้องทำแล้ว ไม่ว่าจะยังไง ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปให้ได้ ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี ใส่ใจความรู้สึกตัวเองเอาไว้ เพราะเราคือคนสำคัญ ที่จะพาตัวเองผ่านทุกอย่างไปได้ การล้างกรรม การล้างซวย คือการล้างเท้าผู้ให้ชีวิตเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ หาใช่คนนอกบ้าน กตัญญูกตเวทีตัวเอง จะเป็นเกราะป้องกันภัยร้าย สิ่งชั่วร้ายที่จะมาทำลายเรา ส่งพลังความรัก ความปรารถนาดี ที่อาจารย์ทำแล้ว ประสบผลดีกับชีวิตมากมายเช่นกันนะคะ ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ เอาข้อคิดนี้ไปใช้ในชีวิตของทุกคน เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ